ทำทวิตเตอร์นะคะ แท็กคำว่านุแตงกันใหญ่เลยล่ะค่ะ เพราะว่าเหล่าซือลิซ่าลุกขึ้นมาสอนเด็กฝึกนะคะด้วยท่าของพี่ Taeyong แบบนี้แล้วก็ร้องท่อนนุแตง แต่จริงๆเขาไม่ได้ร้องว่านุแตงนะคะ แต่ว่ามันฟังดูคล้ายแบบนั้นแหละ ตอนนี้ก็เลยติดเทรนด์กันใหญ่เลยนะคะ ที่สำคัญมีคอมเมนต์จากทั่วโลกค่ะ บอกว่าเหมือนไปยังปลายนิ้ว หลายคนก็บอกว่าลิซ่านั้นเขาเกิดมาเพื่อ dance จริงๆ เห็นเด็กฝึกเต้นแป๊บเดียวก็เลย copy paste ได้แบบนี้เลย เอาไปดูต้นฉบับกันหน่อยเทียบกันช็อตต่อช็อตจ้า
Down to the front. A little bit wave. The one in the front, yes. Mm-hmm. And when you change,
อ่าที่เหล่าซือลิซ่าบอกเด็กๆก็คือเวลาโยกหัวไปมาเนี่ย ช่วงเอวมันต้องไปด้วยนะน้องนะ ดูเอวพี่นี่แบบนี้แบบนี้มันไม่ใช่ว่าโยกแล้วมันแบบทื่อท่อนบนอ่ะอันนี้แอดใส่อารมณ์หน่อยนะคะ แล้วก็ตอนลุกขึ้นมาเต้นให้น้องดูนี่ก็มีโบกไม้โบกมือแบบน่ารัก cute มาก และออกมา อี พี สี่ ไม่กี่นาทีเป็นยังไงจ๊ะ ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์โลกเลย Our Mentor นะคะลาลิซ่าอันดับสามของโลกเลยค่ะ เธอนี่สุดติ่งจริงๆนะคะ mentor ของเราค่ะ หลายคนก็จ้องไปยังนิ้วที่บอกว่าโหเต้นเหมือนเป๊ะมาก ลายเต้นแบบนี้ หลายคนดูไปที่เอวค่ะ บอกว่าซิกแพคขึ้นแบบนี้ดู strong สุดๆนะคะ บอกแล้วว่าถึงจะสอนเด็กฝึกผู้ชายแต่เมนเทอร์ลิซ่าเอาอยู่แน่นอน แล้วก็เต้นได้เท่ได้ cool มากๆเลยค่ะ เรื่องดูลายเต้นนะคะ มองปุ๊บ มองป๊าดเดียวเต้นได้แบบนี้ มันก็ต้องยกให้เหล่าซือคนนี้ล่ะค่ะ อีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือ ตอนนี้แฟนคลับค่ะของพี่แทยงนะ nct กับแฟนคลับของน้องลิซ่านั้นดองกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะเขามีการแท็กกันไปมาตั้งแต่ที่ลิซ่านะเอาท่านุแตงออกมาเต้นแบบนี้นะคะ หนุนกันสุดฤทธิ์เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ทำให้หลายคนบอกว่านึกย้อนไปถึงบรรยากาศเมื่อหลายปีก่อนนะคะ ตอนที่ไปงานร่วมกันงานหนึ่งค่ะ แต่ว่าพี่ Taeyong เนี่ยไม่มีเก้าอี้นั่งก็ยืนหันซ้ายหันขวาอยู่พักใหญ่เลย แล้วกลายเป็นว่าเจ้าตะลิดน่ารักมากนะคะ เลื่อนเก้าอี้ให้ค่ะ ก็มีการแบบผงกหัวให้กันแบบนี้ด้วยให้เกียรติกัน เพราะว่าจริงๆน่าจะคุยกันไม่ได้เพราะว่านั่งค่อนข้างระยะหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เสียงในงานเนี่ยค่อนข้างจะดังมากๆเลยต้องบอกว่าทั้งคู่นี่เขามีมิตรภาพนะคะในวงการ Kpop กันมาเนิ่นนานเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ยังชอบใส่เสื้อผ้าแบรนด์เดียวกันด้วย มันก็เลยได้เห็นความเก๋ว่าเออผู้ชายใส่แล้วเป็นยังไง ผู้หญิงใส่แล้วเป็นยังไงนะคะ ซึ่งก็จะได้เห็นคู่นี้นะคะในแบรนด์เดียวกันตลอดอยู่เหมือนกันค่ะ และประเด็นที่สองที่ต้องพูดคุยกันในคืนนี้นะคะ ต้องบอกว่าเด็กฝึกนี่ร้องไห้ตาแดงแน่นอน รวมไปถึงหลายคนด้วยค่ะ รวมไปถึงแม่แม่จีนด้วยนะ เพราะว่าลิซ่าก็ประกาศออกมาแล้วนะคะว่าสรุปในซีซั่นนี้นะคะ ในตอนนี้แหละ ก็คงไม่ได้เห็นเธอไปปรากฏตัว แต่ว่าเธอจะเคียงข้างเสมอในออนไลน์นะจ๊ะ ก็คงจะทำให้โควิด สิบเก้า เนี่ยบินไปมาลำบากด้วยแหละ ก็เอาเป็นว่าประกาศแล้วว่าคงไม่มีไปเซอร์ไพรส์เนาะตอนจบหรืออะไร เออแต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าสถานการณ์โลกมันเปลี่ยน อะไรก็ไม่แน่นะจ๊ะ อ่ะวันนี้เอามาฝากแค่นี้นะคะ ต้องขอโทษทีแอดไปกินสุกี้น้ำมาเลยมาช้านิดหนึ่งนะจ๊ะ แต่ไปว่าหลายคนน่าจะถูกใจนะ วันนี้ไปก่อน ฝันดีค่ะ
A little bit wave. Mm-hmm.